สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ SAMO Podcast นะคะ และ EP นี้นะคะเราอยู่กับผู้สมัครเลือกตั้งนะคะคณะกรรมการบริหารสโมสรนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568 นะคะ กับทีมที่ 1 ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราพรรคพร้อมเปลี่ยนเบอร์หนึ่งครับ
พรรคพร้อมเปลี่ยนเบอร์หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมทีมธนกิจนาคาธรผู้ลงสมัครนายกสโมสรนักศึกษาพรรคพร้อมเปลี่ยนเบอร์หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มสรัญชนาเติมกิจอนันต์ ลงสมัครอุปนายกสโมสรนักศึกษาพรรคพร้อมเปลี่ยนเบอร์หนึ่งค่ะ เรานะคะจะมีบตนะคะ คณะการเงินค่ะ แล้วก็มีพี่เคที่บัญชีค่ะ
นอกจากจะมีบัญชีกับการเงินแล้วเนี่ยยังมีคณะเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ ก็คือน้องปันเองครับปีหนึ่งส่วนอีกคนนึงนะครับคือ Queen IBM ครับ
ชื่อทีมว่าพรรคพร้อมเปลี่ยนใช่ไหมคะมีความหมายไหมคะกับชื่อนี้
พร้อมเปลี่ยนนะครับคำว่าเปลี่ยนนะครับคือ change ครับหอการค้าไทยนะครับ คือมีสิ่งที่มันดีมากมายอยู่แล้วครับ ตรงนี้และแน่นอนครับพรรคของผมมีความพร้อมและพร้อมจะเปลี่ยนมันให้ดีขึ้นครับตรงนี้
พี่อยากให้ทั้งสองคนเลือกนโยบายสักหนึ่งข้อ อันที่แบบว่า proud to present ที่สุดเลย
โดยนโยบายนั้นนะครับก็คือนโยบายโปรโมชั่นร้านอาหารสำหรับนักศึกษาเด็ก UTC ครับ โดยนโยบายนี้นะครับคือเวลาเราไปร้านอาหารบริเวณหน้ามอหรือว่าหลังมอ แค่โชว์บัตรนักศึกษาใบเดียว คุณจะได้ส่วนลดไปเลยครับตรงนี้
พี่ขอถามแบบเพิ่มเติมแล้วกัน แล้วมันต่างยังไงกับการที่ตอนนี้เรามีแอป TCC อยู่บ้างคะที่เป็นการใช้ส่วนลดในร้านอาหารเหมือนกัน
บทบาทสำคัญของสโมสรนักศึกษานะครับคือเป็นกระบอกเสียงให้กับคนในมหาวิทยาลัยครับและผมมั่นใจว่าการที่เราประชาสัมพันธ์ข่าวสารได้ทั่วถึงทุกคนในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะเด็ก UTC ปี1ปี2ปี3คนอยู่หอทุกคนจะได้สิทธิพิเศษร่วมกันทุกคนและได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้อย่างครบถ้วนตรงนี้ครับ
ต่อไปพี่อยากทราบว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ทั้งสองคนเลือกที่จะลงสมัครสโมสรปีนี้ค่ะ
ค่ะ อย่างตัวหนูนะคะ มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่เราจะได้ทำงานสโมสรนักศึกษานะคะ ซึ่งมันช่วยให้เราแบบการทำงานเป็นทีมค่ะ ซึ่งมันจำเป็นมากสำหรับการทำงานในองค์กรอนาคตค่ะ แล้วก็อยากเป็นคนที่เก่งขึ้นค่ะ อยากพัฒนาตัวเอง อยากมี connection ใหม่ๆค่ะ
ของผมนะครับผมขอยกตัวอย่างมาเป็นตัวภาษาอังกฤษทั้งหมด3ตัวครับคือ CPS นะครับซึ่งตัวนี้นะครับ C คือ connection P คือ profile และ S คือ soft skill ครับสโมสรนักศึกษาสามารถสร้าง connection ได้สามารถส่งเสริม profile ได้และก็สามารถพัฒนา soft skill ได้ครับและอย่างหนึ่งคือผมนั้นชอบงานสังคมครับตรงนี้
อยากรู้ว่าปีที่ก่อนๆที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนาะอยากทราบว่ามีผลงานอะไรบ้างอย่างเช่นเคยเข้าร่วมกิจกรรมไหนหรือว่าเคยเป็นสตาฟกิจกรรมไหนบ้างเล่าให้น้องๆฟังหน่อยค่ะ
ตัวหนูนะคะก็จัดกิจกรรมร่วมกับคณะค่ะ กิจกรรมเฟชชี่นะคะ ให้กับน้องปีหนึ่งค่ะ เป็นตัวแทนสาขาค่ะ เป็นรองประธานสาขาการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะจัดกิจกรรมกีฬาคอนเสิร์ตให้กับน้องปีหนึ่งเฟชชี่ค่ะ
ส่วนของผมเองนั้นแน่นอนครับกิจกรรมนี้ผมเคยทำมาแล้ว2ปี นั่นก็คือกิจกรรม ประถมนิเทศนักศึกษาครับซึ่งตรงนี้นะครับแน่นอนครับว่าผมก็เคยไปเต้นและเต้นการนะครับแล้วก็สันทนาการกับน้องๆทุกคนนะครับโดยเป็น unit ไปซึ่งแน่นอนครับก็ได้เห็นหน้าผมกับพี่ใหม่ ในงานกิจกรรมนี้เองนะครับ
ใช่ค่ะก็จิมก็เคยเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะคะสำหรับงานประถมนิเทศทั้ง2ปีเลยโดยที่พี่มีคำถามให้3ข้อนะคะให้เลือกเลย1 2 3อยากได้เลขอะไร
พรรคของเราคือเบอร์อะไรนะ
เบอร์หนึ่งค่ะก็ต้องเบอร์หนึ่ง
งั้นผมขอเลือกเบอร์1ครับ
โอเค คำถามข้อที่1นะคะถามว่าถ้าได้รับตำแหน่งแล้วนะคะสมมุติว่าเราจัดกิจกรรม สักกิจกรรมหนึ่งสมมติอาจเป็นงานเฟชชี่เหมือนนะ แล้วผู้เข้าร่วมอะค่ะหรือว่าน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมเราเขาบอกว่าเหมือน เรามีให้ทำแบบประเมินเนาะเขาคอมเมนต์มาว่าเราอะทำงานไม่ดีเลยเราคิดว่าเราจะมีวิธีการแสดง react กลับไปยังไงดีบ้าง
ตรงนี้นะครับผมขอแยกเป็น2ส่วนครับส่วนแรกคือก่อนทำงานกับหลังทำงานก่อนทำงานนะครับด้วยการที่พวกผมนั้นมีการทำงานเป็นโครงการที่เป็นไตรมาสไตรมาสไตรมาสครับเราทำการโฟกัสการทำงานแบบ1ไตรมาสคือคอนเสิร์ตกีฬาและก็พัฒนานักศึกษาผมมั่นใจว่าการที่ผมทำงานแบบแบ่งช่วงแบบนี้จะทำให้สามารถ โฟกัสการทำงานระหว่างส่วนของแต่ละส่วนได้การทำงานตรงนั้นอาจจะมีข้อผิดพลาดน้อยลงและมีการเตรียมตัวให้มันดีมากยิ่งขึ้นแต่สำหรับการเรียกของผมในสิ่งที่เขาคอมเมนต์มาตรงนั้นผมมั่นใจครับว่าเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีและเขาเป็นผู้นำคือการฟังและกระทำตรงไปให้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนครับตรงนี้ผมมั่นใจว่าการนิ่งรับฟังและปรับปรุงตัวเองนั้นคือสิ่งที่สโมสรนักศึกษาควรทำครับ
นำข้อคิดเห็นที่ทุกคนแบบ ติมาค่ะมาแบบปรับปรุงตัวค่ะทำให้แบบกิจกรรมต่อไปมันดีกว่าเดิม
โอเค
แต่แน่นอนครับว่าการสร้างจุดแข็งของเราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องสร้างครับถ้าเรามีจุดแข็งที่ดีจุดอ่อนตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้ครับ
อยากให้ทั้งสองคนนะคะฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังจะเลือกตั้งในวันที่ 23 เมษายนนี้มีอะไรอยากฝากถึงทุกคนไหมคะ
ครับผม 23 เมษายนนี้นะครับ1สิทธิ์1เสียงของทุกคนนั้นสามารถกาลงไปได้และพวกผมนะครับพรรคพร้อมเปลี่ยนที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดียิ่งขึ้นสามารถเลือกผมได้ครับพรรคพร้อมเปลี่ยนเบอร์1
อย่าลืมนะคะเบอร์หนึ่งค่ะ
ครับ
โอเคค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะเลือกตั้งในวันที่ 23 เมษายนนะคะผ่านระบบออนไลน์นะคะใครมาเรียนหรือว่าอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่บนรถเมล์อยู่ที่ไหนก็สามารถเลือกตั้งได้นะคะอย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย